ขอบคุณโอกาสที่กองทัพบกได้เล็งเห็นความสำคัญตามนโยบายของกองทัพบกที่เปิดโอกาสให้น้องๆชายไทยได้มีโอกาสเข้ารับราชการทหารเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอเป็นกรณีพิเศษแบบออนไลน์ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสเช่นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงบุคคลที่ได้รับการดูแลจากกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่มีความตั้งใจอยากเป็นทหารขอบคุณที่ให้โอกาสซึ่งทำให้พวกเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกและมีความดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ประเทศชาติช่วยเหลือสังคมให้โอกาสกลับตัวกลับใจเป็นคนดีพวกเราสัญญาว่าจะไม่ทำให้กองทัพบกผิดหวังจะมุ่งมั่นตั้งใจในการรับใช้ชาติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมและเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปไม่เคยมีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดแต่ความผิดพลาดเหล่านี้นำมาเป็นบทเรียนพัฒนาตนเองเพื่อเป็นคนดีของสังคมต่อไปขอบคุณกองทัพบกสำหรับโอกาสที่มอบให้
อ่าที่เข้ามาเป็นทหารในนี้ก็ผมก็ดีใจครับที่ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตครับ เข้ามาในนี้ก็มาเป็นทหารพ่อแม่ได้ภูมิใจครับ และ จะ ฝึกเสร็จ และจะ สอบนายสิบครับ เพื่อนเพื่อนก็ได้เพื่อนใหม่ ทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็ได้พบ เพื่อนใหม่ๆหลายๆ หลายๆอย่างครับครูฝึกก็ดูแลเราดีครับขอบคุณกองทัพบกครับที่ให้โอกาสเรามาเปลี่ยนชีวิตใหม่ครับ
ดีใจครับตื่นเต้นครับ อยาก ช่วย ดูแลพ่อแม่ครับ แล้วก็ ก็อยากอยากมีอันอันการที่ดีครับ ก็จะ ต่อนายสิบครับ ให้พ่อแม่ภูมิใจครับกูก็ ดีครับ ดูแลอย่างดีครับ เรื่องการอาบน้ำอะไรแบบนี้ครับ อาการอาหารการกินก็สมบูรณ์ดีครับขอบคุณกองทัพบกที่ให้โอกาสพวกเราครับ ผมจะเป็นทหารที่ดีจะดูแลประเทศชาติต่อไปครับ
สำหรับ น้องๆนะครับ ที่มาจากสถานพินิจนะครับของเรา ก็มี ประมาณหกนายนะครับ การฝึกของน้องๆเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกนะทุกคนก็มีความ เสมอภาคเท่าเทียมกัน น้องๆก็ ฝึกตั้งใจนะครับมีการปฏิบัติตามคำสั่งนะครับไม่มีน้องๆคนไหนดื้อหรือว่า ไม่เชื่อฟัง นะครับแล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ดี นะก็มีบางนายนะครับได้คัดเลือกมาเป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าหมวดนะครับก็มี